สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่ช่องเฟิร์นรถสวยนะ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจัดไฟแนนซ์นะ ลูกค้ากำเงินสดมาเลยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น Vios Gen สองนะคะ ที่เรียกว่า Vios เห็บหมานะคะ คันนี้นะเสนอขายในราคาอย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครมีเงินสดอยู่ในมือนะคะ กำเงินสดมาหาน้องเฟิร์นได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ น้องเฟิร์นอยู่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่สามนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยทุก segment เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางนะคะ รถตู้นะคะ เรามีให้ชมนะคะ ในส่วนของรถยนต์อีโคคาร์นะคะ เราก็มีให้ชมนะคะ รถเจ็ดที่นั่ง รถ พี พี วี เรามีครบจบที่นี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาชมรถนะคะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เบอร์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม นะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะ เริ่มต้นมาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ ในส่วนคันนี้นะคะ ได้ไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยลูกค้าจ๋า โคมไฟนี่คือแบบ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะ แต่เจ้าของเก่าดูแลดีมาก ลูกค้าจ๋า ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้านะคะ มาด้วยโฉมกระจังหน้าโครเมียมสามชั้นแบบนี้เลยนะ สภาพสวยรอบคันเลยลูกค้าจ๋า คันนี้มาด้วยสีดำนะ สีแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ จุดน็อตสี่รูนะ เป็นสเปคเดิมโรงงานเลยนะ สภาพล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ไม่มีรอยถากฟุตบาทนะคะ ด้านในตัวโช้คเดิมๆเลยลูกค้าจ๋า ไม่เคยผ่านการดัดสภาพมาแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาให้กับด้านข้างตัวรถนะคะ ในส่วนของฝาคลุมกระจกนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วตัวฝาคลุมกระจกก็อ่ะ แล้วตัวกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้า มือจับประตูภายนอกเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้สวยๆเลยลูกค้าจ๋ากระจกแท้พาร์ทเดิมโรงงานทุกบานนะ สภาพสวยสภาพดีเลย ใครสนใจรีบมาจัด จุดน็อตด้านในไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ ด้านในสวยงามมาก เจ้าของเก่าดูแลดีมาก ลูกค้าจ๋า พรมมีมาให้ด้านล่างนะคะ ความคุ้มค่าของเขานะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เอกสารหน้ารถครบเลยนะคะ มีการต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สภาพสวยสภาพดีเลยนะคะ ไม่มีรอยยับย่นขาดนะคะ นุ่มๆตึงๆเลยคันนี้นะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเดี๋ยวเราต้องอาบน้ำปะแป้งนะคะ ขัดสีนะคะ เคลือบสีรถให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ แจ้งปีจดแจ้งชัดเจนนะคะ จุดน็อตด้านในไม่มีรอยขยับหรือรอยคันไขนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ คันสีคันนี้เป็นสีดำนะคะ แต่พอเราออกแสงจะออกดำกากเพชรนิดหน่อยนะคะ สภาพสวยเลย กระจกแท้ part เดิมทุกบานนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ ด้านใน ตัวแผงประตูนะคะ จะได้เป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่น้องเฟิร์นบอก คันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ กระจก part แท้เดิมทุกบานเลยนะคะ จุดน็อตด้านในไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเลย สภาพเบาะน้องเฟิร์นชอบเบาะมาก เบาะสวยมากนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นรูระบายอากาศสวยๆแบบนี้เลย สภาพสวยๆ นุ่มๆ ตึงๆ ไม่มีรอยยับย่นขาดเลยนะคะ ในส่วนคันนี้นะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของรถนะคะ คันนี้ได้ไฟท้ายเดิมๆเลย โคมไฟใสๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะ โลโก้ต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย มีการแต่งสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะคะ จากตัวสปอยเลอร์และด้านบนนะคะ กระจกแท้ part เดิมทุกบานนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนกระจกมา คันนี้เป็นรุ่นตัว E นะคะ ลูกค้าจ๋า กล้องมองหลังมีมาให้ครบนะ ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มกับราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋า คุ้มสุดๆ คุ้มมากๆนะคะ ในส่วนของรถโครงสร้างเดิมๆ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ ถ้ากรณีแบบนี้เข้ามานะ เพชรยนต์ไม่รับซื้อแน่นอนนะคะ จุดน็อตด้านในไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆเลยลูกค้าจ๋า จุดน็อตไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขนะ แล้วตัว VIOS นะคะ มีช่องเก็บสัมภาระที่พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถาดยางรองมีมาให้ครบถ้วนนะคะ ด้านล่างมียางอะไหล่และชุดเครื่องมือให้ครบจบเลยนะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ สำหรับเจ้าคันนี้นะ ใครสนใจติดต่อน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม สวยจริงๆนะ สวยทั้งรอบคันภายนอกภายในคุ้มจัดใครสนใจนะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวแม็กนะคะ แวะดูด้านหลังนี่นิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วอย่างที่น้องเฟิร์นพูดนะคะ เหมือนเหมือนกันเลยทั้งสี่ล้ออยู่แล้วเนาะ แต่สภาพแม็ก ใหม่ๆ ลูกค้าจ๋าไม่มีรอยถาก ไม่มีรอยถากฟุตบาทนะ ใครได้ไปสุดยอดความคุ้มนะ มือจับประตูภายนอกเป็นโครเมียมกระจกแท้ part เดิมทุกบานนะคะ ในอย่างที่น้องเฟิร์นบอกได้เป็นสีเทาสวยๆเลยตัดกับสีครีมนะคะ อย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลยก็คือสภาพเบาะสวยๆนุ่มๆตึงๆนะคะ ช่องเก็บมีช่องเก็บของให้ด้านหลังนะ ที่วางแก้วน้ำครบเลยนะ พรมยางรองมีมาให้ครบจบเลยลูกค้าจ๋าใครสนใจต้องรีบเลยเพราะว่ามีคันเดียวในเพชรยนต์เท่านั้นนะต้องรีบจับรีบจองนะลูกค้าของเรามีเซลล์มากกว่าห้าสิบคนนะคะใครช้าไม่ได้นะใครเร็วใครได้นะคะกระจกแท้ part เดิมทุกบานมาต่อกันด้วยภายในด้านหน้านะคะสวยงามมากจริงๆนะคะมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยกระจกเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ด้านบนคอนโซลจะเป็นสีเทานะคะตัดกับสีครีมแบบนี้เลยนะคะสภาพเบาะสวยๆนะคะด้านเบาะคนขับก็เป็นสีครีมนะคะเช่นเดียวกับทุกๆด้านเลยนะคะกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ลูกค้าจ๋า นะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณ สามแสน นะคะแต่ว่าไมล์เยอะเราขายไมล์เยอะไมล์น้อยเราขายไมล์น้อยที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันไมล์แท้เดิมแน่นอนลูกค้าจ๋าไมล์แท้เดิมแน่นอนนะเราไม่มีการกอไมล์นะคะเราขายรถตามสภาพนะคะจุดน็อตด้านในคุณลูกค้าค่ะไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะมีการตรวจเช็คลมยางไนโตรเจนให้เรียบร้อยมีประวัตินะคะสำหรับคันนี้นะใครสนใจต้องรีบเลยนะคะด้านล่างมีการแต่งไฟมาให้ด้วยนะคะรถเป็นรถก่อนเป็นรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราต้องมีการปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะพวงมาลัยได้แบบ power นะคะมี airbag ครบเลยแล้วหนูอยากให้เห็นความคุ้มค่าของคันนี้ลูกค้าจ๋า ความคุ้มค่าเจ้าของเก่านะคะติดนะคะติดจอ Android มาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะถ้าดูไม่ผิดคันนี้ก็หน้าจอน่าจะสักประมาณสิบสองนิ้วได้นะคะสามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้เลยนะคันนี้นะสภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าและนะคะและไม่พอสามารถเข้าชม Play Store อะไรได้หมดเลยเปิด map ได้หมดเลยนะคะระบบเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะมีเพลงฟังนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะสำหรับเจ้าคันนี้นะใครสนใจนะคะ รับไปได้เลยนะคะในราคาค่าตัวเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้รถคุ้มๆเลยแบบนี้รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android นะคะแอร์เป็นระบบปรับมือนะคะคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ลูกค้าจ๋าสภาพสวยจริงๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะมาชมรอบคันแล้วนะคะชมภายในแล้วนะคะเดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะมีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สภาพห้องเครื่องสะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยลูกค้าจ๋าคันนี้ใช้น้ำมันล้วนใช้น้ำมันเบนซินไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาไม่เคยผ่านการถอดแก๊สมาแน่นอนนะคะสภาพห้องเครื่องก็สะอาดเลยเดิมๆเลยจุดน็อตคุณพี่จ๋า ไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในรูปทรงที่สมบูรณ์นะคะฝากระโปรงนะคะยังอยู่ใน รูปทรงที่สมบูรณ์และฝากระโปรงเดิมๆนะคะปั๊มตาโตโยต้ายังอยู่นะจ๊ะคุณพี่จ๋าป้ายเตือนนะคะแผ่นมาตรฐานมอกที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะจุดน็อตด้านในไม่มีรอยขยับหรือรอยคันไขนะคะคานหน้าเดิมๆเลยคุณลูกค้าขาคานหน้าเดิมๆเลยสภาพดีนะคะ แล้วแบตเตอรี่นะคะ ของเรามีการเปลี่ยนลูกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะ เราจะมีการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าจ๋าจากศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเรานะคะ ถ้าหากค่าแบตเตอรี่ต่ำเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ และออกรถที่นี่นะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย ลูกค้าซื้อรถไปใช้งานยาวๆ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับที่นี่นะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีศูนย์บริการไทยพัฒน์ไม่รู้ว่าลูกค้าจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ เป็นสีเขียวๆนะคะ ด้านหน้าอยู่ตรงตัว X นะ ของเราเป็นบริการของเราเองเลยนะคะ ศูนย์ไทยพัฒน์ของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางนะคะ ช่วงล่างนะคะ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เบรกคลัตช์นะ เรามีให้ครบจบที่ที่เพชรยนต์เลย ลูกค้ามาไม่ต้องเสียเวลามา ไม่ต้องเสียเวลาออกศูนย์ข้างนอกนะคะ ของเราบริการครบจบที่เดียวเลยนะ มาต่อกันที่รถคันนี้ ใครสนใจคันนี้ติดต่อน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม เบอร์โทรนี้สามารถค้นหาไลน์กลับมาปรึกษาการออกรถฟรีได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ลูกค้าต่างจังหวัดถามว่าอยากออกได้ไหมออกได้สบายเลยคุณพี่ขาเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไปหาถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะ โทรมาสอบถามน้องเฟิร์นได้เลย โทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับเบอร์น้องเฟิร์นนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม นะคะ ค้นหา add ไลน์ค้นหาค้นเบอร์โทรกลับมาได้เลยนะ ลูกค้าถามว่าถ้าซื้อแล้วนะคะ ไม่สะดวกมารับทำยังไง เรามีบริการ รถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านค่ะ ลูกค้าจ๋าเรามีบริการครบจบที่เดียวที่นี่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าโทรมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Toyota VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ที่ชื่อรุ่นนะคะ เรียกง่ายๆว่ารุ่นเห็บหมานะคะกรอบราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้หนูขอขายสดนะ คันนี้หนูขอขายสดนะกำเงินมานะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ารับรถกลับไปได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วโปรดติดตามนะคะว่าคลิปหน้าน้องเฟิร์นจะนำรถรุ่นไหนมานำเสนอกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ